สวัสดีครับจูเบจูเบคลิปนี้อยู่กับผม Ferostear Channel นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Metal Slug นะครับ ก็ หัวข้อคลิปนี้ก็คือเดี๋ยวผมจะมาบอกว่าเกมนี้มันจะหาเงินได้ไหมนะครับ ซึ่งส่วนตัวก็บอกเลยว่าหาไม่ได้แน่นอนนั่นเอง เพราะว่าเป็นการแบบเติมเงินเข้าไปแล้วไม่มีตลาดให้ซื้อขายด้วยนะครับ แต่ว่าก็ อาจจะมี ทางนะครับสำหรับช่วงอาทิตย์ 2 อาทิตย์แรกนะครับ ก็คือสำหรับสายที่มีคอมพิวเตอร์หลายๆเครื่องเอ้ยหลายๆเครื่องหรืออาจจะเป็นคอมพิวเตอร์แรงๆที่เปิด โปรแกรมจำลองโทรศัพท์ได้หลายๆจอนะครับ อาจจะทำการแบบ เล่นเพื่อหากาชาอะไรประมาณนี้ครับ เล่นเพื่อ หาตัวสุ่มกาชาเล่นไปเรื่อยเล่นไปเรื่อยอะไรอย่างนี้ เพราะว่าตัวเกมค่อนข้างจะอาจจะไม่ตัวเกมไม่มี auto ก็จริงแต่ว่าถ้าเกิดเล่นไปพร้อมๆกัน มันจะสามารถแบบ เรียกได้ว่าคุมไปพร้อมกันได้ เพราะว่า damage อะไรเงี้ยมันเท่ากัน นั่นเอง ก็อาจจะสามารถรี ID เพื่อหาปืนทองมาเงี้ยแล้วก็พอหาได้ก็อาจจะขายได้ในราคาที่อาจจะไม่แพงมากแต่ก็ดีกว่าการที่แบบขายไม่ได้เลยนะครับ แต่ส่วนตัวบอกมองว่า ไม่สามารถทำเงินได้จริงๆ แต่ช่วงอาทิตย์ 2 อาทิตย์แรกเนี่ยอาจจะเป็นช่องว่างสำหรับ ทุกๆเกมที่เวลาเปิดเซิร์ฟใหม่ เปิดเกมใหม่อย่างเงี้ยจะชอบมีแบบกิจกรรมเกี่ยวกับกาชาหรือตั๋วฟรีแจกฟรีอะไรเงี้ยค่อนข้างเยอะ มันก็จะทำให้แบบ โอเค คนกลุ่มนี้ที่มีแบบความพร้อมสามารถแบบเข้ามากอบโกยได้แค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆนั่นเอง ส่วนใครคิดแบบจะหายาวๆคงไม่น่าจะทำได้ครับ แล้วก็หากใคร แบบคิดจะเติมเงินไปเรื่อยๆ แล้วพอตัวเก่งแล้วแบบ อยากเบื่อเลิกเล่นแล้วอยากขายดีก็อยากให้ทำใจไว้ก่อนว่า ID อาจจะขายได้จริง แต่สมมุติลองคิดเป็นมูลค่าเติมเงิน เช่นเราอาจจะเติม 10,000 บาท เราอาจจะขายคืนได้แค่1,000 2,000นะครับ ทุกเกมเลยที่เป็นการเติมเงินเข้าไป แล้วแบบไม่สามารถมีไอเทมคอยหาขายระหว่างทางได้ แต่เป็นการขาย ID ทิ้งอ่ะมักจะได้ในราคาที่ถูกลงจาก เงินที่เคยเติมค่อนข้างมาก คิดว่าเราเคยเสพความสนุกแล้วเราได้เงินกลับมาอะไรอย่างนี้ดีกว่า ก็เพียงเท่านี้ครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ จุเบจุเบ